ตันหรือเปล่า มันก็ตื้นอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูครับตรงนี้นะครับ
สวัสดีจ้าคุณอลิสา
สวัสดีจ้า
ได้หยังมาฝากสาวผู้พาน
สวัสดีค่ะ มื้อ
สวัสดีครับ
มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับ อ่าพวกเฮาสองคนนะคะมาสิมาขุดจิโล ไปกินข้าวแลงกับสาวภูพานแล้วก็บ่าวอัน เอา <laughs> อัน มิได้ไปเยี่ยมยามกันหึงแล้วก็เลยอันต้นกันกับไอ้แม่นว่ามื้อนี้เฮามาขุดจิโลไปกินข้าวแลงกับบ่าวอันกับสาวภูพานเนาะเฮาก็มาลงมือขุดจิโลก่อน มันสิค่ำก่อนจะฟ้ากระดังมาล่ะ
วันนี้เราจะไม่เอาเยอะนะครับ เอาประมาณสักห้าร้อยกว่าตัวก็พอเนาะ
นี่แหละ
เอาเยอะเดี๋ยวทานไม่หมดนะครับผม เอากลัวมันดับด้วยนะ เอาประมาณห้าร้อยตัวครับผมวันนี้นะ ผมจะขุดสักสิบตัวที่เหลือก็จะให้ลูกสาวแม่ยายเป็นคนขุดนะครับ อ่ะ มาลุ้นกันว่าเราจะมาหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับ
นี่ ตัวใหญ่นะ
โอ้โห กำลังเป็นโจรอยู่นะครับ กำลังใส่เสื้อกั๊ก ถึงแล้วถึงแล้ว
แม่นบ่อ่ะจกเอาได้ไหม
นี่ดี ระวังมันตอดมือนะครับ
คือยิบหยะแท้
อ๋อ นี่ โอ้โห ไซส์พอดีคำนะครับผม ตัวนี้น่าจะตัวใหญ่นะครับผม สังเกตที่รูนะ โอ้ยมีสองตัวสองรูนะครับนี่ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นรูจิโป่มหรือเปล่านะครับ
เฮาเป็นคนขุดเพิ่นเป็นคนจกเด้อ
โอ้
เอ้า
อีเคฟกระตอดเอาแล้วเนาะ บากใหญ่ๆ
เดี๋ยวดูก่อน ถึงหรือยัง
ยัง
เอาจกดู โอ้ยัง
บ้าเฮ้ย ตันบ่ตัวเทิง ระวังสับหัวมันนะ เชื่อไหม
เอาจกเลยเรานี่
ชัวร์ปะ ชัวร์แน่นอนนะ
อืม
โอ้ นี่ มาเดิมเทิมเลยครับกำลัง่
นี
กำลังใส่เสื้อกั๊กว่างั้น
นี่นี่ตัวนี้ถึงเร็วนี
เอา
่
เดี๋ยวภาพสองก่อนนะ
หูนั้นตันบ่
เออ
ลึก
อ่ะได้สองตัวครับตัวนี้ นี่ จอดรถไม่ไกลนะครับผมเป็นถนนนะครับ ตรงนี้นะ เราขุดในคันนาชาวบ้านเขานะครับ
<laughs>
<laughs> ถ้าพรุ่งนี้เช้าผู้ใหญ่ประกาศ ไม่ต้องเอ่อถามหานะว่าใครขุดนะครับ เพราะว่าหลักฐานทนโทษอยู่เนาะคลิปมันฟ้องนะครับผม <laughs> เจอไหมรูตันเหรอ
ไม่ อ้าว
โหขี้เกือบแตก โอ้ยเท้าหลุด นี่โหหมานหมานลูกสาวแม่ยายหมานมากเลยครับ โอ้หากินหมานเนาะ ลิ้นก่านบ่ บ้านผมลิ้นก่านหากินหมานนะครับ
อ้าว
โอ้เกือบซับ
เกือบซับ
เกือบสับครับ
โทเก็บอยู่เนาะไทยเก็บ
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ อ๋อมันเป็นนาโคกครับตรงนี้นะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว
จุก
มา ผมเป็นคนชอบจุกนะครับ จุกที่โป่มนะ จุกงูไม่งอนไม่เอานะครับ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ตัวใหญ่มากเลยท่านผู้ชมโอ้โห ไซส์น่ารักนะครับนี่โอ้โห คัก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  เป็นหมอลำซิ่งผมฟ้อนใส่แล้วนะ ถึงแล้วบ่
จุกค่ะ
เธอก็ให้มันฉันเห็นตัวมันก่อนจะให้จกก็ดี นี่ ไซส์สวยครับ มา เปลี่ยนกันขุดครับ กลัวลูกสาวแม่ยายได้ลื่นนะครับผม เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ทำงานนะ ต่อไปคุณจกนะฉันขุด มันก็ตื้นอยู่นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูครับตัวนี้นะครับ โอ้โห โอ้อ้วนเลยนะครับนี่ นี่ ได้แล้วครับผมตัวนี้ก็ ใกล้จะถึงห้าร้อยแล้วนะเหลืออีกประมาณสี่ร้อยกว่าตัวนะครับ ส่วนมากรูใหญ่แต่ตัวเล็กนะครับ มันขุดหลอกหรือเปล่า
เด็กน้อยแห้งหลายเฮ้ย เด็กน้อยแห้งหลายเนาะก็ขุด ขุดหูเยอะ
โอ้ตัวนี้นะ ผมจะให้ดูนะครับ โอ้ นี่ โอ้ ไม่อยากจะเอ่อเลยว่างั้น ตัวเท่าจอมก้อยครับผม ดูว่านี่ก้อยนะครับ นี่ กำลังเป็นปีก เป็นโจ้นอยู่นะครับผม โหใหญ่มากเลยนะ ตัวละคำครับตัวนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาดูจอมปลวกนี้ครับผมโพนนี้นะ เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็เลยย่ามนะครับ มันจะเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า เห็นบ่
แล้วก็ถอยหลังมาแต่ไสได้ แล้วก็ถอยหลังมาหาเฮาแต่ไสได้
โค้งบ่ รูมันโค้งนะครับ
<laughs> อ้าวเจอเอเลยเฮาขุดยากเลยนี่ เบิ่ง
นะ
มีได้ยอมแพ้เด้
ตามไม่ทัน มองเลยอีวะฟุตบอลก้ม
นี่
ก้มมาฟอแต่มีอีวะ โอ้ตัวใหญ่เนาะ สมแล้วที่ขุดเนาะนำเนาะ
สมแล้วที่ขุด ก็แถวนี้แหละ
ได้กี่ตัวแล้วดูดิ โอ้เกือบสามสิบตัวแล้วครับผม เอาอีกสักสองร้อยกว่าตัวพอ นี่ครับผม ไซส์สวย นี่ครับ ไซส์นี้นะ ไซส์ตัวละบาทนะครับผมไซส์นี้นะครับ นี่ครับ อสรพิษร้ายนะครับ นี่แค่ลูกกระจอกนะครับผม มันชอบเข้าไปอยู่ในรูจิโป่มนะครับ นี่คือเหตุผลที่เราไม่เอ่อควรที่จะจกรูมันนะครับผม ต้องให้มั่นใจเสียก่อนว่า เจอจิโป่มแล้วนะค่อยจกนะครับผม ไป ค่ำแล้วครับผม พอแล้วนะ เยอะแล้วครับผมประมาณร้อยกว่าตัวนะครับผม ไหนผลงานของพวกเราในวันนี้โอ้นี่เกือบครึ่งขวดนะครับผม ไป เดี๋ยวค่ำ เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่เถียงนาเอ่อบ่าวอันแล้วก็สาวภูพานนะครับผม
สวัสดีจ้าคุณอลิสา
สวัสดีจ้า
ได้หยังมาฝากสาวผู้พาน บักม่วง <laughs> บักม่วง
ได้มะม่วงได้ อันนี้หาย่ามมะม่วง
สวัสดีค่ะคุณแมน
สวัสดีครับ
ไซส์ของเจ้ามีหยังมาฝาก
นี่นี่แหละเนาะของแท้เฮ้ย
ไซส์เอามาเบิ่งก่อน
มาแลกกันแล้วเนาะ
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยหาก้อนแนวแหลก
เฮ้ยของคอย ของแท้ของแท้
หาก้อน
จะมีหยังจะมีหยังมาเบิ้งมาเบิ้ง นี่
นี่
โอ้ คือเก่าพี่น้องเนี่ยครับเบิ้ง
ของมักเจ้าได้นี่นะ
ของแท้เชื่อว่าเจ้าบ่เคยกิน
ใส่
ของแปลกแน่นอน
เอามาเบิ่งก่อน
แตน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 แต
<laughs> คือหยังคือจะเป็นหาหยัง
น โอ้สิบสองล้านนะ
โอ้ยนั่นน่ะเอามามาข่อยมักขนาดตัวนี้นะ
ไม่เอาไม่เอา นี
ป๊าดติโท
่
เจ้าไปเฮ็ดจั่งใดเอา คุณแม่น
ของกินใต้พิภพครับผม
ปฏิโท
เสกเอาคือ
คือคักแท้
นักร้องใต้ดินบ่
สัง สังทองเสกเอาคือสังทองนี่แหละ
อีหลีน่ะ
แมน
ขุดง่ายอยู่บ่นี่
นี่ บ่ง่ายปานใด
พี่บ่ลุม
แมนหูจนมองบ่ได้ โจกนะ เริ่มเด็ก นี่ได้ประมาณร้อยตัวนะครับผม
ป๊าดได้หลายแห้งอีหลี
เอามาฝาก
อีหลีบ่
เอามาเลเอาเอามาแลกกินกับตำหุงละละ
เอามาฝากเอา บ่นึกว่าเอามาฝากเอามาแล้วกับเมื่อเลย
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับถึง กระท่อมน้อยกระท่อม กระท่อมน้อยคอยรักของสาวภูพานแล้วนะครับผม ใช่ไหม
ยินดีต้อนรับค่ะ คุณแมนคุณอลิสา แต่ว่ายังบ่แล้วคักได้แต่สะแน่นาง
บ่นอนเด้อค่ะ
บ่นอนยังบ่มี
ยังบ่นอนนอนกลางเดือนนะครับผม
นี่นี่ศาสตร์นั่นน่ะมีอยู่นั่น
ปูสาดนอน
<laughs> ปูสาดนอน
ไอเฮ็ดไห้นี่
ป๊าดเจ้าอย่าสั่นแฮงปานนั้น
บ่แม่นมาตดใส่พังที่พังได้นี่
<laughs> นี่เด้บ่าวรอสาวผู้พานเอง
อ๋อ เพิ่นมี คนพิเศษนะครับทำเถียงง่าย
แมน พิเศษที่สุด
กระท่อมน้อยคอยรัก
<laughs>
ไป เรา
ป้าเฮา
เดี๋ยวเรามากินข้าวแรงกับสาวภูพานแล้วก็บ่าวอันนะครับ
กินกับพี่เหลือข้าวแลง เอามื้อนี้ค่ะเมนูพี่เหลือ
เป็นเมนู standard เมนูพิเศษ
อันนี้คุณอลิสาจะทำเมนูอะไร
โค
คั่วคั่วคั่วบาล่าครับคั่วลาล่า
โค
ขั่วบะลา
โคกินกับตำมะหุ่ง
ได้เลย นี่สาวผู้พานมีตัวนี้น้ำนี่ นี่
อันนี้ขุดเอาบ่
บอเปิดไฟมันก็มา
มันสุกหรือยังนี่
สุกแล้ว
เดี๋ยวดูดูกันนะ
แต่ว่าคุณอันจะทอดอีกทีหนึ่งอันนี้นะ
ดูตัวอะไรนะดูก่อน
แมงซอนเขาเรียก
ฮะ
แมงซอน <laughs> แมงซอนภาษาไทยเอิ้นว่าอะไรแมงซอนคือกันไหม
แมงซอน มันกินยังไงเนี่ยครับ
<laughs>
มันมันกินยังไง
ข่อยได้ยินอยู่เด้อ
โอ้
มันยังบ่สุกได
นี่
สุกแล้ว
กินบ่
คุณแม่อย่าอย่าไปเชื่อสุกแล้ว
กินในนั้นบ่
แต่ว่ายังบ่ทันได้ปรุง
สุกแล้วนี้ฮะ โปจิเกอร์
อ๋อ
สุกแล้ว
อัน เบอร์มะกรูดอยู่เด้อเนอ
อ๋อตัวอะไรนี่
อืม
หัวมันเหมือนไอ้รถไอ้ไททันไททันนี่ นี่กินยังไงนี่
ใส่ปากแล้วก็ย่ำย่ำแล้วก็กลืน
อืม
ไปซิมเบิ่งแซ่บ บ่ข่อยยังบ่ทันได้ปรุงขัวไว้ใส่ตู้เย็นไว้ซื่อๆ
อืม ผมหาแม่ไข่มันก็นะ
คุณอันจะทอดอีกทีหนึ่งอันนี้นะ
มันคือซื้อๆอยู่ซะ
ยังไม่ได้ปรุง
โอเคครับอร่อยครับผมถ้าเราไม่เอาปีกออกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ฟูนองนะครับ ฟูนองในห้องส้วมนะครับ
เคยหัวกันเด้อ
แบบแบบ
แซ่บ
อ่ะของหวานอัดท้าย
ผมมีของฝากมาของหวานมาฝากด้วยนะครับ
อื ม
เป็นมะม่วง
กินข้าวแล้วก็กินของหวาน
อันนี้เขาเอิ้นว่ามะม่วงอะไรคุณแมน
มะม่วงไปเลย
มีหูคือกัน
ไม่รู้เหมือนกันครับเอามาจากข้างบ้านนะครับ
มะม่วง
มันมีหอมแต่ว่า
อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงสุกนะครับ
หอมและหอม
แต่แต่ทางเนอมัน มันอ่อนอยู่ทางนอกมันแข็งทีนี้นะ
มะม่วงสุกครับมะม่วงเหิมก็จะสีเขียว
แต่แต่มันคล้ายๆบักม่วงแก้วเนาะ
นี่นี่ประมาณนี้มะม่วงเหิมเนี่ย แมน
คุณแมน หอมได้หอมอีหลี น่าอีกก้อน
มันเป็นป่า
กำลังในกำลังยอดยอดยอดนะไปคุบเอาอัน
มันเป็นป่าแต่แต่มีกบ
อึ้งว่ะ
ค่อยหัวกันเนาะ
เออ แป้งมันก็เล่นแล้วเฮา
แล่เลยไหมเฮายืนคนลุกอยู่ แบบลุกยาวเลยนะ
ย่านเถอะเนาะ มันตกใจฮะนะ
เลวแบบผู้หอดมอเตอร์ไซค์สตาร์ทอันนักไป
กล้องเอาผัดลงดิน
ก็อยู่เราบอกไปก่อนเนาะ
กล้องเอามาลงดินสิ
แต่ว่าคนที่ที่การอยู่อีแต่กลางทงอะเขาว่าว่าเขาหาล้มเขาว่าอืมแบบ
คือกว่าบ่ สลอกซอกสะเทือน
เอยเอยเอยติ่งอะนะ
อ่าตื่นสมาตาย
มันมันเคยแห้งอะนะ
คนมันประเภทตายตื่นสมา
เอา บ่
ใช่ ซอกฟ้าดังนะ นี่เหมือนฟ้าผ่าหัวใจล้มเหลว
หัวใจล้มเหลว เขาวัยรุ่นอยู่นะสามสิบ
อยู่ใส่น่ะ
เขาเลยบ้าน
บ่
ทางบ้านป่าแพงบ้าน
แถวเตาโพแดง
ดอนย่างไปทางนี้
อ๋อ
โอ้
ขาดบ่ได้เลยเนาะคือส้มตำเนาะชาวภูพานเนาะหมักแห้งมันบ่
มากินได้ทุกมื้อเลยอีหลีนะพี่แม่นเอ้ยที่สุด
นอกจาก
เดี๋ยวจะก็ไปกินตามมาหงนี่แล้วเนาะ
นอกจากส้มตำแล้วก็ อีหยังอีกวะยังบ่
เอาก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวแหละ
เจ็บเอว
กินได้คุมืออยู่ได้เนาะ
ตอนนี้คือสาวผู้ไทยกับสาว ลาวมาคุยกันเขากับพูดไทยด้วยนะครับไทยก็อาจจะลมปอกนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าเขาคุยกันได้ยังไงนะครับฟังกันรู้เรื่องไหม
ก็ไทยลมปอกไปเลยค่ะ
อ่า ทุกรสทุกเอ่อทุกภาษานะครับ ทุกชนเผ่า
มันก็จะม่วนเฮฮาไปอีกแบบนะ เพราะว่า มูหลายภาษานะ
กะแต่กับยังฟังกันรู้เรื่องเลยเนาะ
แม่น
กะเปะ
นี่วันนี้ คั่วแมงจีซอนครับผม
เนี่ยครับโคเมงโคเมงซ่อน
อุ่นเนาะ แมงซอน
อันนี้คือเพิ่นคั่วแล้วก็แช่เย็นไว้นะ
อ๋อ
เอามาทอด
เฮ้ยลมมาแล้วนะ
ไว้พายุที่เข้าแล้วบ่ครับนี่
ผมมาพร้อมฝนครับวันนี้นะ
ไม่ได้อันเป็นผู้ประสบภัย
สิบ่ได้หอบ
<laughs>
หอบของนี้บ่
โอ้ มากับพายุครับวันนี้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ทานข้าวเย็นหรือเปล่านะ
คุณแมนเอามาเอาพายุมาด้วยทำไม
ผมมากับความอุดมสมบูรณ์ไง
ป้าติโท
ชาวนาจะได้มีนาทำนาครับ
อ่าคุณแมนคุณแมนไปแล้ว
มีน้ำทำนานะครับ
อืมมาอีกแล้วเนี่ย
โอ้ มาแล้วครับพูด โอ้ แขนคุณจะเปิดไหมนี่
ไม่เปิดไม่เปิดทดลองมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนที่เถียงเสร็จวันแรกเลยคุณแมน ลมก็มาเลย ว่าเป็นหยังดอกนางอยุเถียงน่ะนะ น้ำก็ย่อยใส่หัวเจ้าก็ปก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 อยู่ เถียงกันแดดนะจ๊ะพวกเด็กกันฝน
นี่ครับผมจะ ให้ดู เถียงนาของสาวภูพานนะครับ โอ้ฝีมืออยู่นะคุณอั๋นฝีมือนะครับผม สุดยอดจริงครับฝีมือช่างคุณอั๋น เป็นพายานะครับ
ห้าสิบบาทแบบนี้นะ
เป็นเพิงหมาหอนเอ้ยหมาแงน
มาเลยเถอะแม่
เดี๋ยวระหว่างรอคุณอั๋น ทอดแมงจีซอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องคั่วแมงที่ล่อเรานะครับผม
อุตส่าห์เอาอัน เข้าเบอร์มาไว้ถ้าแกงบ่
จะใส่นี่นะ
เดี๋ยวนี้
ตะไคร้นะครับหรือว่าหัวจีเคอร์
อืมโปรจิเกอร์พอ
เอาอีกบ่
หัวจีเคอร์
เอาอีกบ่คุณแม่น
เอาอะไร
เอาอีกบ่
พอแล้ว
ทอดแล้วเนาะ
นี่ครับผมวันนี้พิเศษนะครับเป็นส้มตำใส่ปูเอ้ยใส่ใส่กุ้งนะครับผมครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้กินนะครับ
คือสิส่งดีใจเนาะ
ของสูตรสาวภูพาน <laughs> ปกติได้กินแต่ตำส้มตำมาล่านะครับผม
เกือ
แน
เออมาคือ่ค่าย
ค่าย
อืม มาคือ
<laughs> อันนี้
นี่
ค่ะ
เนาะ
แหละคอยจะตำเส้นหมูให้เจ้ากิน
นี่เนาะ อันนี้มาคือคือ
แสดงว่าเถาแล้วได้มีพี่น้อง
เอาเพราะ
บาง
คุณแม่น
อย่างว่าสั
บางบางบางบ้านเขาเว้ามาหรือมาอึกบ่เขา
เถาแล้ว แม่น
อันที่มัน
ฮ้องอะนะ
ที่มันเป็นคนๆนะบอ
แม่นจ้ะ
อืมกะลูดคน
แต่เฮากะล่าง
อันนี้รูปมันออกเนาะ
มันออก
ล่างมันออกคนมัน
ใส่โค้งเขย่าเขย่าเลย
คอยว่าคอยจีอันเอาแบบพ้นๆนั่นด้วยเจ้ากิน
ซ้ำนี่ล่ะเฮ็ดเพาะเอาไปหามันนี่นะ ปัญญาเอาอีตาสามอ่าเอาปัญญาเอาได้หน่วยหนึ่ง
ของอันอีตานะบ่
ป้าติโถ
มันอยู่ในซอกหินนะ
อืม
แต่ในเดินเนี่ยเขาเอาหมดแล้วไม่ต้องไปท่านเขาหรอกเราจะเข้าไปสะหลัง ง่ายขึ้นนะ เพราะว่าเขาสิโทมมาตกมาได้น้อยมันไว้
เป็นตาอันนั้นได้เนาะเป็นตาพักเนาะไปทายเขาค่ะ
ครับ คนหลายครับไอ้ แต่เขาย่างนี่แม่เขายานเขาอาย
นั่นแหละนั่นแหละเขาต้องถือกล้องไปเลยนี่ตอนที่เขาควัดมา
นะเออคือกล้องอะไร วันนี้เขาย่างนี่เฮาเนี่ย
เขาอย่างนี้พอดีเขาควัดตรงนั้น
กะเฮ้อเขาลุกหนี
เออเออแม่ลี
เออเขาลุกหนีความหมายค่ะ
เขาลุกนี้ปุ๊บเขาก็ขุดต่อเลยเขาไปรถเจ้า
อีตาหนึ่งอีตาหนึ่งเฮ้ยความร่วมมือดีดีเราอธิบายว่าคือนั้นเฮ็ดเพาะคือนี้เราเป็นปีรู้จักนะ เราเดี๋ยวออกกองบ่ มีรถมีเหล่าขาวได้เป๊กบอกเรา
เด็กอะ
เนาะ
เหล่าขาวเอาเหล่าขาวไปนำ
อ่ามีหอดเราขาว
อัน อีตานะคะ กระเบิงส่งบอกคนละคน
มีแม่นมีแม่นตา สีน้ำเงิน มา ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการคั่วแมงจิเอ่อ
อีโล
จิโปมนะครับผมหรือว่าจิโร่เนาะ แปดสิบตัวเนาะวันนี้สี่ชีวิตกินคนละยี่สิบตัวนะครับ ใครกินเกินปรับนะครับ โดยเฉพาะสาวภูพานนะสาวภูพานให้สองตัวก็พอเนี่ยตัวเล็ก
มาถึงขั้นตอนการใส่เสร็จแล้วจ้า กินแมงแมงเข้าไปน้ำรสเนาะมันจึงมีวิตามิน แมงกับหลายอยู่ดิ ลูกสาวแม่ย่ายตำให้กินแซ่บบ่คุณแม่น เอาตรงๆเด้
เอาตรงๆบ่
แมน
เว้าเว้าบ่ได้บ่
โอ้ได้อยู่
มันไม่ต้องดู
อืม
กินน้ำลายละขึ้นมา การทำปะตาละ
ทำทาลืมใส่กุ้งวะเนาะ
ใส่แมงจีซอนด้วย
กุ้งสดลงไปเลยมื้อนี้คุณแม่ได้กินกุ้งเด้ปกติขี้หล่อน
เอาสดได้ใส่มาคือตายแล้วนะ
โอ้ยมันลืมดินมันลืมดิน
มันคือบดิน
เนื้อมันสดซื่อๆคุณแม่น เดี๋ยวข่อยซิมมังกรเจ้าเจ้าอย่าเฝ้าซิมเด้อข่อยซิมมังกร คันบ่แซ่บกะเมื่อโหลดเด้อ
บ่ซิมดอกข่อยหยาดเบื่อ เอาคือกินกุ้งนะ
อืม
อืม
อืม คุณอาสามาชิม
เอาชิมชิมชิม
ไปไหม
สายไม่ยายไปชิมดิ
เป็นตาแซ่บ
มันหาชีออก
เผ็ดบ่
บ่ อย่าเข้ม เป็นไง
อืม นิดนึง
แซ่บบ่
มีแต่เมนูเข้มเนาะมึง
เอายังใส่เอาอันนี้ใส่
มะนาวบ่
ใส่ข้าวให้หลายมะนาว
แมนหมักนาวอยู่ใส่ละหมักนาวไว้
นอกเลย ใส่น้ำตาล
เก็บแต่เก็บและนี่เร็วเท่าได
ใส่น้ำตาล เมนูวันนี้นะครับ
มีแต่เน่า
อันนี้ก็เค็ม อันนี้ก็พฤหัสบดีนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับพฤหัสน้อยตัวนี้นะ เฮ้ยแมงมันแมงมันนี่
แมงมัน
กินไม่หมดครับมันหิวข้าวครับ
อืม มื้อนี้เจ้าได้กินดีนะ คุณแม่นเชื่อข่อยนี่นะ
ใส่กุ้ง
มาเด้อจ้า เรียบร้อยแล้วเมนูข่อย
ขูดเอาให้หมด
เรื่องปัดระฆังนะครับ
ดังฮอนในบ้านเด้นี่คุณแม่น คุณแมนคุณอลิสา
มามา
เจ้าอย่านั่งให้มันหักนะ คุณอ่านหักกะเฮ็ดแล้ว
คนละมุมพอดีนะ
อ่ะนี่อ่ะเนี่ย
ตอนเลยนะที่มันตกนะ
ปุ่นโตมีแต่
บอมีบอมีคุณอลิสาเจ้าดีนะ
มีแต่อาหารฮัท
คนละฝั่ง
มื้อนี้คุณแม่นได้อัน
พิเศษ
ได้กินกุ้งเด้ปกติขี้ร้อน
เดี๋ยวชิมก่อนครับ
อืม
นัวแซ่บเนาะ
นัวบอก
แซ่บ
ปีนี้เพิ่งได้กินเนี่ย
อืม
อ๋อรอบก่อนเพิ่นซื้ออันเมงแข้งเนาะซื้อน้ำเอือทัด มันมีสู้มือนะมะ
ข้าวไม่ได้กินเลย ข้าวไม่ได้กินเลยปีนี้มันแพง ไม่เป็นปีรายปีแล้ว
เมงแข้งอัน
อืมมันแค่ เออ
เมงแข้งโค
แต่มันอยากอันอยาก
เน่า
อืมมันมันบ่ค่อยหนักใจนะ
อืมมันมีอยู่ตลาดล่างหางหลายเต็มคารามังอยู่มาหาดังหมดละ
มันสด
นครพนม
ให้แม่ไปถ่ายก็บ่ส่วนไปเนี่ยค่ะ
เมื่อไหร่บ่ไปตัด
ไปสูงลาว
ไปส่งลาวตะพาเลยเวะ
อืม
ไปก็แต่ดึก
บ่
โอ้ตลาดมันนะ ผู้ฝั่งคุณละฝั่งลาวจะไปอยู่ ไปตลาด
คือว่า คือว่าไม่ได้หลายไปเลยเนาะ คนลาวอันไม่ได้มากหลายไปเลยมีมีก็มีแต่อึ่ง
อืม
มีแต่อึ่งกับกบ
นี่ไปอุบล สิไปอยู่อุบลสิพาไปอยู่ ฟองตะอู บุญทลิก
ตลาดบ่
อืมเจ้าร้ายนะ แม่ค้าสาวนะนี่เป็นผู้ค้านี่เนี่ยผู้เฒ่าเลยนะ
อยากไป
เป็นไปอยู่มันเป็น ใช้เวลา
เนาะ
มีเงินไป
อุตส่าห์เว้าคันถือเด็กอีสิลบไป คนละทีบเลย บัดบัดอีตาโขงอันนั้นคือดีแท้เนาะเรา
อืม แม่น
ไปเบิ่งเราซื้อแต่เธอนะ รอบนี้ไปสี่สี่สี่ร้อยเบอร์บ่
เออ
อืมสี่หมื่นเงินนั่นแหล้ว ซื้อลอตเตอรี่ฮะ
ฮึ ฮึเดี๋ยว
แล้วซื้อสองแสนสอง
อ่า
เราได้ เราอันโหดก่อนหาได้แสนแสนเอ็ด
ยกหมอจำเนี่ย เมืองกัน
โอ้ยื้อเอามีต้องแบ่งมีต้องแบ่ง
อร่อย
เฮาเสื้อเสื้อแขนยาวอยู่ไอ้แม่นดี แขนยาวอยู่วะ นี่แม่นเคยมือแต่ว่า
มื้ออื่นเราไปกินข้าวป้านเนาะค่ะมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นหรอวะ
สรุปสิ สิไปอัน
ไปเรื่อย ข้าวข้าวเฮ็ด
หาเฮ็ดก่อน
หาเฮ็ดเพาะ
อืมเอาหาเฮ็ดก่อนมื้ออันนั้นเราจังไปก็ได้ แต่ก็ก็ไปกินคือเก่าหั่นล่ะก็ถือแนวกินถือไปกิน
หาเฮ็ดเพาะ ไปถามคน ได้เลย นี่มันถืออะไร
กะยาก็ไปนี่ล่ะ
ต้องซื้อตลาดไปไปฟังดินไว้บ่ พูดคุยเอา
ฮักแต่แต่ได้เนาะ
เพราะอันใด ที่จะกินกันได้การอยู่เลย ล้างก็กินเลยนะ มันแบบไม่ได้น้ำเนาะแอมมัน
มันมีแม่นยามมันมีคือเฮ็ดตารู้ได้
เฮ็ดกระโดดที่เป็นของหวาน
ได้เฮากะอันนั้นหั่นนะพี่แม่น คันแม่นว่าได้ผักหวานนำเนาะคือสิคัก
อืม อืมมาเกลียร์กันเนาะ
แม่นแซ่บ
หาสกันแล้วเลย หาสกันกับไปเกงมื้ออาเหรอ ได้อยู่ดอกพอเกงเลย ถ้าออกได้ลาอยู่ จะเข้าท่าขายถ่ายคลิป ถ่ายเขาญาติกันนะ
ตอนก็เฮ็ดคลิปแรกๆนะข่อยบ่ฮอดบ่ถ่าย
อืม
<laughs> ข่อยข้าไปหา
อืม
เก็บบ่
อืม
เบิดเอ็ดขาด เป็น
พ่อใหญ่อันนั้นหั่นนะ เพิ่นอยู่ไสหึ มาดำกบเนาะแล้วเอ็ดคักแท้ เราไปหา
อ๋อซื้อเรืองนะบ่ ซื้อซื้อแขนยาวสีเหลืองนะคะ
แม่น
ส่องนะอืม
มันเด้งขึ้นมาให้เองได้บ่เคยกดเข้าเบิ่ง
เพจบ่
ฮึ YouTube
นี่ไปบึงไม่เพจบ่
อืมไม่โอเคครับ
บ่ค่ะอยู่เบิ่งใน YouTube
จะโมงสามหมื่นครับ
เอาจากเพื่อนหกโมงไปยังไงนะ
อืมแค่หกโมงกันบ่
แม่ เจอกันอยู่ใส่
ถ้ากลับมาช่วยเพิ่นจะเฮิรนแล้ว เฮิรนจนเพิ่นเสีย
เอารถยนต์บ่ไปหรือว่าเอารถมอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่เหรอเนาะ
มันสิมิดอยู่บ่ห้องผู้
เห็น
ว่าเออตัวไหนสบายนี่ฮะ
มิดอยู่แล้ว
โอ้ยรถ
ของเขา
รถรถบกคุ้มยังไปได้เลยรถจะเต็มอ่ะ
อ๋อหลุดอันนี้คือกัน
มันไม่ได้มันไม่ได้ปีนแบบนั้นทาง
ธรรมดา
ทางธรรมดา จอดลงกระหาได้รถเลยเหรอ
ติดทาง
เสียมได้เนาะต่อเสียม
จองอะไร
บ่แล้วเอาช้อนเลยแล้วบ่เอาเลยเสียมเลย
ซ้อนเนาะ
อืมเอาจองเอาทับปี้
เธอเห็นอยู่บ่ที่เธอเอ็ดให้ซันนะ ซ่อนอันนี้ล่ะที่ใส่ไม้ขูดหน้าคักแท้
อืม เขาก็คือการทำไม่ตัดไม่เกินสามสิบนาทีห้องเลย
ของเพื่อนจะไม่เกินสามสิบนาทีอันนี้ผัดไม่ต่ำกว่าสามสิบนาที
เอาไป บอก
สามสิบนาทีถึง ของพี่ลั่นเลยนี่แห้งเป็นชั่วโมงแล้วของเรา
ไม่เกินสามสิบนาทีหรือว่า
อ้าวเพื่อนเนี่ยยี่เบิ้งเบิ้งไปเลย
เกินเขาตัดตัดออกเลยเลย
คนเมืองคลิปจากนาที
ตัดยาก
อ๋อแต่ไม่ได้สนเจอเบิ่งเบิ่งแต่ว่า อันเออมื้อนี้ลง แล้วก็ไปตอบคอมเมนต์แค่นะ
อ่ายังบ่ได้ตอบเป็นร้อย
มันเขิง มันเขิงยังลงเนี่ยมันบ่ขึ้น
อืม
คราวนี้วันเว้นวันยังบ่ขึ้นเลยช่องนี้จ้ะ
คือการนี่ตัวนี้คือกัน
กระบามือนะนะ
บ่ขึ้น
มันมีมีคลิปลงแล้วปั่นนั่งคือลงทุกวันเลย
เงินสดแต่จะได้
นี่เจ้ามาเลยก็ยังว่ามาเอ็ดคลิปก็ข่อยนี่ เกียริสาน่ะเออมาเลย
น้อยมากอยู่ พ่วงกันไปหาเห็ดไปหา
นี่ขี่รถข้าม
เว้า
อืม
ข้ามเกาะกลางถนนนะมาลงอะไรลงข้างไปเลย
ไปหาเฮ็ดหาเว้าอยู่ ไปเฮ็ดหยังนี่โอ้
มันธรรมดาก็คือไปหาเราเลย กับเครื่องกับทำกัน
เจ้าก็ส่วนข่อยไปหาหอยหานั่นหานี่เนาะ ไปเลย
ไป
เดี๋ยวมัน
แต่สูงนี้ไผ่
ทำเงิน
ก็เออไปหาคุดปลายคุดเดินแต่ป่าแต่ดงโคนโปนเบะไปหาทุบปูนทุบไปเลยอยู่โอ้ย
คนไปนะคนตาย
อืม
เปลี่ยนป้าย